อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุผู้สุคน ตามแนวทางลาวพัฒนาคนลึกลับ วันศุกร์ที่หกมกราเอ้ยกุมภาพี่น้องขอโทษ กุมภาหกเก้า ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ ศูนย์เจ็ดสาม ล่างแปดศูนย์ โอ้ยคันแม่นออกศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องก็คิดเป็นงวดที่สามไปแล้วอันนี้ใครอยู่มันเป็นแปด ออกเจ็ดศูนย์สองงวดแล้วมาแปดศูนย์ เนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาไหม ศูนย์มาสามงวดติดละ มาเบิ่งของคนลึกลับ เลขวิ่งเข่าสามจับคู่เข่าตกกลับ เลขวิ่งเข่าสาม เพิ่นก็บอกอยู่ว่าอย่าอย่าหนีอย่าปาอย่าถิ่มเพิ่นเพิ่นว่าน่ะ หึโทรมาพอดีเลย โทรมาพอดีเลยบ่ได้โทรกลับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหลพ่อ
ครับ เออเดี๋ยวโทรกลับ
ครับครับ
โทรมาในจังหวะพอดี เพียงในนอกพี่น้องเข้ามานกันบ่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นป่าหนีหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คน เนาะบ่ว่ากันพี่น้อง
อืม เร็วจังพ่อ
ไว้เร็วแล้วตั้งท่าไว้ล่ะ ตั้งท่าไว้ล่ะ เพราะว่าลุกเพราะว่าลุกแต่เช้าได้ตีสี่ก็ลุกล่ะ
ครับ
กินกาแฟมีแต่กินรอบที่สองตอนแล้ว
มาเบิ่งแต่ตีห้าบ่บ่ทันได้กวนเพราะว่า ก็มานั่งกินกาแฟมานั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะอ้าวว่ะ
อ้อลุกอัน ลุกแต่เช้าคู่มือนี่
บ่หนีจักตัวเนาะเลขเนาะ
เอ้าเลขบักสุ
บักเจ็ดก็มีบักแปดก็มาคือเก่าบัดนี้แหม
มา เลขตัวเก่ามัน สี่ห้างวดมันมันค่อยหนี
มันเป็นจั่งใดซุมื้อนี่แหม
เห็นบ่บอกเห็นบ่บักศูนย์จักงวดแล้วสั่น
<laughs> พอแล้วหลักแปดห้าเนาะ แปดศูนย์เนาะ
อ่าแปดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดสามก็กลับกันอยู่มื้อเช้าวันนี้แหม
ใครโยนใครโยนโนมาศูนย์เจ็ด อันศูนย์มาอยู่หลักร้อยซื้อเด้อศูนย์มาอยู่
มันก็มาสองมันก็มาสองเที่ยแล้วเนาะมันก็น่าอายติ
อืม
วันนี้มันสิบ่มาอีกคือเก่าบ่พอตัวใดล่ะคือกลับกันอยู่หั่นแหม
โอ้ยมันต้องมันต้องมีมันต้องมีตัวอยู่ล่ะ
อืม บักสามก็ยังย้อนบักสามอยู่บ่ซั่น
โอ้ยบักสามมา สามงวดสี่งวดมันมันโง่ขึ้นมาอีกล่ะ
อืมบอกผู้เลขวิ่งเพิ่นนี่เด้อพ่อเอ้ยเน้นมันถูกอยู่เห็นบ่คันบักแปดผมก็ได้
แม่นอยู่เน้นติดแปดนั่น
เนาะ ว่าเฮ็ดจังไดก็วิ่งเอาโลดนี่เอาโลดจังซี่เนาะ หนีจากบักนั้นก็ว่าสิมาเน้นบักข้างทางนี้ก็น่าถูกอีหลีเว้ยทั้ง คู่ชกมันก็ได้หาบ่แม่นคู่ชกทางนั้น บักเก่งมันก็ว่าเก่งอยู่แล้วก็ยังบอกว่าเนาะ ว่าถ้าไปต่อยมันก็แม่นอยู่แล้วมันเก่งอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าบักหนึ่งหกแต่ว่าบักหนึ่งหกไปทางอุบลอำนาจพุ่นนั่นเด้หนึ่งกับหก
อืม ไผมันเขาก็บ่จักว่าหกบ่ต้องเอาหัวก็ยังว่าอยู่เนาะ เห็นเอาบักแปดนี่แหล้วว่าซั่นก็ยังบ่แม่นอยู่ บ่แม่นมันก็ยังติดอยู่ดอกเนาะพอยามเนาะ
แม่นอยู่
อืม สามแปดสามเจ็ดสามแปดมันก็ติดอยู่ดอกแล้วผมเน้นบักแปดซั่นดอก ฝ่ายทางนี้
โอ้ว่าคิด ว่าคิดได้เท่า
ฝ่ายทางนั้นมัน มันบ่เป็นหยังนะฝ่ายเก่งเฮาก็เรียกเอาตัวเบิ่งเอาตัวเนาะ มันนี่อยู่แล้วแหม จังว่าสิหาครูทั้งบักนี่สิได้ให้อยู่นี่ ครูทั้งบักครูประกบมันนี่ ยังบ่แม่นจ้ะ ยังไปใส่กับบักศูนย์บัดนี้แหม
เออศูนย์มา
ทั้งบัก
ศูนย์มา
ทั้งบักเก็ดทั้งบักเก็ดแม่นบ่พ่อ
แต่หมดเกียรตินะ
ทั้งบักเก็ดทั้งบักศูนย์ทั้งบักแปด นี่ถ้าบักขาตัวเดียว โอ้ เอาบักสามมาเสียบใส่ให้แล้วก็ มันก็แม่นดีกันตัวละเนาะ แต่สั่งเขาไปเลย
ศูนย์ ศูนย์มาสามงวดล่ะ
อืม มื้อนี้ก็สิบ่ยังแข็งแรงอยู่บ่ หึ มื้อนี้ก็สิบ่ยังแข็งแรงอยู่บ่พ่อบักศูนย์
จักแล้ว
โอ้บักเก่งกระโดดแล้วเด้อพ่อเอ้ย ทำทรงมันสิอยู่โดนคักก็เด้อบักเก่ง สองตัวหนึ่งตัวสองตัวออกนำกันเพราะนั้นบ่ ความมาปีนี้บ่ทันได้คิดไว้จักเที่ยเด้อ
เออแม่นอยู่บักสุดเจงนี่ยังบ่ได้เคยรู้จักเที่ยอยู่
อ่า อันนี้วิทย์ได้แต่ รอรอปีเก่าเฮาพุ่นล่ะ ย้อนเบิ่งเป็นตาหนาวอยู่เด้
แม่นอยู่สุดบักอันอันบักเจงสามตัวนี่บ่เคยหลุดอีหลี
บ่เคยหลุดจักเที่ยอีหลีเด้มันเป็นตาหนาวอยู่ ถ้ามันหลุดเดี๋ยวมันสิดีใจอยู่นะ <laughs> นี่มันเดินโพด เป็นตาหนาวอยู่เด้แต่อยากกะยามันเนาะพ่อเนาะ เดินไปก็เดินไปตัว วันนี้ก็ยังมี จังว่าผมว่าเพิ่นผู้เพิ่นแนมมาเพิ่นมีพวกเงินหลายเพิ่นวิ่งเอาอะนะเน้นในตัวใดมันก็มาอยู่ซั่นดอก มันเป็น จับคู่ยากผมจะเน้นจะแต่บักวิ่งวิ่งวิ่งกันน่ะซุ่มนั้น ช่วงตัวใดมันจักมาอยู่ตลอดตลอดแต่ว่าคู่น่ะหายาก เอาพอตั้งไป
เอาละเด้
เอาเลยเฮา ศูนย์หนึ่งสองนะพ่อเอ้ย
ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ เก่ง เก่ง ศูนย์หนึ่งสอง ผมจังว่าผมว่ามันสิบ่ยากอยู่บ่บักศูนย์บักศูนย์บาดซั่นสิติดกับตัวใด ตัวนี้ก็ยังเจ็ดแปดเก้าอยู่บ่
เจ็ดแปดเก้า
เก้าประกบเจ็ดแปดเก้า ตัวนั้นดึงขึ้นไปอันบักศูนย์กับบักหนึ่ง เขา จับใส่บักหนึ่งเด้อพ่อเด้อ
เอาบักหนึ่งที่
ผมจะเอาบักหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งพ่อ
เอา บ่แม่นหนึ่งเจ็ดบ่เอาเจ็ดหนึ่งกันบ่
ว่าเอาเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง มันอยากอยู่แต่นี่มันอยู่ดู
เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง บัดนี้เอาเอาเอาเจ็ดศูนย์มาบัดนี้
บ่ เอาหกศูนย์
หกหกศูนย์
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เก้าศูนย์
หกหนึ่ง
เก้าศูนย์ เพราะว่าตัวนี้มันยังมันสิมานี่แหละที่ถ้ามันติดศูนย์
เอาตอน อันเลขวินเฮาคือบ่มีหก
พอมีมันก็มันก็มีอยู่ในนี่ละ
โอ้ยมันอยู่ในสูตรมันอยู่
ครับ สลับมันไปสิละ เก้าศูนย์แล้วบ่พ่อ
เขียนเก้าศูนย์เขียนแล้ว
อืมมันมันมี หกหนึ่งก็มีแล้วบ่
มีแล้ว
หกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ ตัวกันมันแปดสองกับสี่หนึ่ง
แปดสอง สี่หนึ่ง
ครับ เน้นตัวติดหนึ่งนะพ่อ
โอ้เลขเลขกัน ส่วนตัวเน้นเน้นติดหนึ่ง
ครับ ติดหนึ่ง
แสดงว่าเลขวิ่งกันเน้นหนึ่งตัวนี้
ครับ กันตัวหนึ่ง อ้าวศูนย์มันก็ตัวเก่าแล้วเนาะ
น้อยตัว
ตัวข้ามันตัวเลือดไปเป็นบักสองกายเพิ่นจับใส่ เจ็ดแปดเก้านี่แล้วพ่อ อ่าอันเพิ่นจับบักมาบักสองเด้อ อันเพิ่นมาบักสอง
มาบอกสองกะ
ก็คือเจ็ดเจ็ดสองแปดสองเก้าสองนั่นล่ะ แต่ว่าผมผมเอาบักหนึ่ง กับบักศูนย์ตัวเก่า ทางไหนมันก็สิมาทำบักหนึ่งกันละ
มันสิบ่มาสิบ่มาแปดศูนย์ตัวเก่าอีกบ่เนาะคือยังเงินเจ็ดเจ็ดศูนย์ยังมาสองงวดเนาะ
มามันก็มีอยู่หั่นอยู่ก็บอกเพิ่นเบิ่งเอารถแต่ว่าเฮาก็เน้นตัวมันเดินไป ตัวแปดมันก็อยู่ดูโพด เที่ยวสองเที่ยวบ่
อืม
อ่าฮะ ที่ย้ำอยู่ตอนนั้นก็ซื้อแต่เลขสองคูณก็ถือกันตัวเนาะ
แต่ตัวเก่าอ่ะติ
ครับ เที่ยนั้นเฮาก็ซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์กับอ่าอีหยังสามเก้ามันก็มันหนีจากกันก็มาซื้อซุมนี้ <laughs> บัดนี้มันก็สิเหลือแต่แปดศูนย์กับเจ็ดสามตัวตัวก็ซื้อใส่กันก็ถือกันตัวซั่นนะครับมันสินี่ มันบ่ยับไปใส่ ออกตัวเดียวหนึ่งไว้แตะปะขานี้หนึ่งเนาะ ออกมานี่บัดนี้บ้า
เอาแตะบักหานี้ท่านเดี๋ยว เอาหานี้เอาสามมาแทนซื่อเนาะ
อืมยังเอาบักสามมาก็ยังมาติดของเฮาอยู่ดอกกะยามันเพราะเฮามีบักสามเด้ มันหนีบักเก่งเฮาบ่รอดดอกเพราะมันอ้อมอยู่หั่นกะยามันเถาะ ศูนย์หนึ่งสองเฮานะ
แม่นอยู่บักแจงมันบักแจงนี่หลุดยาก
อ่ามันหนีบักเก่งเฮาบ่พอแล้วมันอ้อมมันก็อ้อมโลดมันสิเหลือบัก แปดบ่สิเหลือบักเจ็ดเหลือบักสามบ่อีหยังมันก็ม่วนอยู่หั่นล่ะ พอบักศูนย์เฮามันก็ติดอยู่หั่นแล้วมันลัดอยู่แล้ว ลองมาดูมันสิออกมาจังไดนี่เฮาไปเอา ตัวเดินแน่อ้อมแน่ ผมก็ว่าคันมันมามันสิมาบักหกเนี่ยที่คันสิไปเดินไปให้คันสิหนีบักเจ็ดกับบักแปดคันบ่หนีมันก็ติดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเท่านั้นพอ
เลขเลขคันมันหนีอันศูนย์หนึ่งสองนี่มันสิมา มันสิกอดข้อกันมาซุ่มเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้านี่เด้
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เพราะว่าอันเพราะ
ถ้ามันมาตัวนี้มันก็บ่มีบักเก่งเฮาแล้วเนาะมันก็หนีบ่ได้คือเก่าตัวเนาะ
เออแต่ว่าส่วนมากบักเก่งมันบ่เคยหนีนะ
บักเก่งเฮาบ่เคยหนีนะ ถ้ามันมาสู้นั้นมันก็ต้องติดเก้าหนึ่งเนี่ยเก้าศูนย์เนี่ย
อืม
มันจะขึ้นไปแต่เพราะว่าบักแปดกับบักเจ็ดคันมันหนี เพราะตัวนี้ผมก็บักหกลัดมันเลยเด้บัดนี้ บักเก้ากับบักหกมันเขาเจ้าว่าตัวเดียวกันแม่นบ่ล่ะ ถ้าถ้าบักเจ็ดกับบักแปดนี้มันก็สิมาติดตัวนั้นเลย แต่ว่าผมสอบหนึ่งมันก็ต้องติดเก้าหนึ่งอะล่ะ บอกกับมุ่นว่าตัวใดมีหนึ่งอะล่ะ
หวยม่วนไว้หมดแล้วติดหนึ่ง
เออนั่นล่ะเอาบักหนึ่งอะล่ะเน้นบักหนึ่งเลยผู้เพิ่นวิ่งกับบักหนึ่งอะล่ะ ผู้เพิ่นนำจอบนำวิ่งก็ได้นั่นล่ะผมสิเน้นตัวนั้นล่ะ
อืม
เพราะว่านี่มันเคยมาวันศุกร์นี่
บัก
แล้วมันบ่เคยหลุด มันมีแต่สองตัวบ่หนึ่งตัวบ่สองตัวบ่ทั่ววันนั้นปีนี้แม่นบ่ซั่นเพราะว่า
แม่นอยู่บักสุดเก่ง
เออนั่นล่ะเก่งเขา
มันหลุดยาก
ถ้าเก่งเข้ามาหลุดมันก็สิมาทั้งเท่ากันไว้อยู่
บักหนึ่งนี่ อันซ้ายวิ่งซ้ายลูดนี่ลูดเอาเลยแม่นบ่
ครับ ก็บ่รู้ละหนักๆใส่ตัวนั่นล่ะตัวคู่มัน
ตัว
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าล่ะ
โอ้ตัวจับตัวจับให้นี่
ครับตัวจับให้ล่ะ ถ้ามันลุยจากซุมนั้นมาก็จะเป็นสี่หนึ่งหกหนึ่งแล้วที่เป็นคู่ตัวนี้ล่ะนั่นล่ะ แต่ว่าตัวนั้นก็เก่งมันบ่มันบ่นี่ดอกเจ็ดแปดเก้านะ จับหาว่าส่งส่งคือแล้วเพราะมันเข้ามา เจ็ดศูนย์ก็มาแปดห้ามันก็มา มันมันขาดแต่บักเก่าแล้วว่าท่านนี่มา แต่มันก็มาเป็นมันก็มาเป็นสุดเก่าสุดเก่าสุดเก่าอีก แล้วบักเก่งใส่มัน เป็นตัวนั้นล่ะเอามานี่ล่ะ มันบ่หลุดดอก เพราะว่าเก่งเขามันอยู่หั่นล่ะแต่ว่าซุมนั้นมันม่วนมันม่วนโลด <laughs> มันบ่อย่างนี้เด้
ครับ อ่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะ เพิ่นกับบรรยายให้ฟังคักแล้วล่ะพี่น้อง คันบ่มักเพิ่นจับคู่ถ้าพี่น้องมักหลักสองก็คือสองเจ็ดสองแปดสองเก้าละตามนั้นนะพี่น้องนะ มันจับสุดเต็มมันก็ได้เก้าคู่เก้าหางนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม